พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สี่ เทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ
การค้นหาข้อมูล การค้นหาข้อมูลที่สนใจบนอินเทอร์เน็ต เป็นการพิมพ์ที่อยู่ของเว็บไซต์ลงไปในโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์ เว็บไซต์หรือเครื่องมือที่ใช้สืบค้นข้อมูลบนอินเทอร์เน็ต เรียกว่า Search Engine เครื่องมือนี้สามารถใช้ค้นหาข้อมูลได้มากมาย เมื่อเปิดเว็บไซต์ Google ขึ้นมา หน้าจอของเว็บไซต์จะเป็นดังนี้ การใช้งานโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์ เพียงพิมพ์ข้อความหรือคำที่ต้องการค้นหาลงไป ในพื้นที่สำหรับพิมพ์คำสืบค้นข้อมูล ก็จะมีข้อมูลปรากฏให้เห็น เช่น ค้นด้วยคำว่า สมบัติของสสาร เมื่อพิมพ์ข้อความลงไปแล้ว คลิกเมาส์ ค้นหาด้วย Google หรือกด Enter ที่คีย์บอร์ด โปรแกรมจะแสดงเว็บไซต์ต่างๆออกมา ดังภาพ หากต้องการค้นหาภาพบนเว็บไซต์ Google สามารถค้นหาโดยพิมพ์คำหรือข้อความที่ต้องการค้นหา แล้วคลิกเมาส์เลือก ค้นรูป สิ่งที่ได้จะปรากฏภาพที่เกี่ยวข้องขึ้นมา หากสนใจภาพใดให้คลิกเมาส์เลือกที่ภาพนั้น หากต้องการเก็บภาพไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์ ทำได้โดย คลิกเมาส์ขวาภาพที่เลือก จากนั้นบันทึกไว้ในโฟลเดอร์ที่ต้องการ ตามขั้นตอน ดังนี้ หนึ่ง คลิกเมาส์ขวาภาพที่เลือก จะปรากฏหน้าต่างคำสั่งออกมา ให้คลิกเมาส์เลือกคำสั่ง Save Image As สอง คลิกเมาส์เลือกโฟลเดอร์ที่ต้องการเก็บข้อมูล แล้วเลือกปุ่ม Open สาม คลิกเมาส์เลือกปุ่ม Save ภาพที่เลือกจะบันทึกไว้ในโฟลเดอร์ การนำข้อมูลมาใช้ ต้องพิจารณาถึงผู้สร้างเว็บไซต์ หรือนำเสนอข้อมูลนั้นด้วย การประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลที่ได้รับ อาจประเมินจากประเภทของเว็บไซต์ หากเป็นหน่วยงานราชการ สำนักข่าวหรือองค์กรต่างๆ ความน่าเชื่อถืออาจจะมากกว่า นอกจากนี้ ควรพิจารณาถึงวันที่เผยแพร่ข้อมูลนั้นด้วย ตัวอย่าง หากนักเรียนต้องการข้อมูลเกี่ยวกับจังหวัดเชียงใหม่ โดยใช้คำค้นว่า จังหวัดเชียงใหม่ จะพบข้อมูลมากมาย แต่ข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้มากที่สุด คือ เว็บไซต์ของหน่วยงานราชการของจังหวัดเชียงใหม่โดยตรง